สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมพัฒนาการอำเภอวังวิเศษนะครับวันนี้พร้อมทีมงานสำนักงานพัฒนาชุมชนนะครับพร้อมคณะกรรมการพัฒนาสตรีนะครับพร้อมกับผู้นำชุมชนนะครับตอนนี้เราอยู่ที่กลุ่มเลี้ยงโคนะครับบ้านวังทองหมู่ที่
หมู่ที่8
8นะครับตำบลวังมะปรางเหนือ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางสาวพิมพ์พิมพิลานะคะประธานกลุ่มเลี้ยงวัวค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันปลื้มจิตสุขเสมค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางสาววรรณศิรัตน์ชัยธรรมค่ะ
นะครับวันนี้นะครับขออนุญาตนะครับให้กลุ่มเรานะครับ สอบถามนิดนึงครับ กลุ่มของเรากู้เงินไปจำนวนเท่าไหร่แล้วก็จะนำเงินไป ทำดำเนินโครงการอย่างไรและจะชำระหนี้ อย่างไรนะครับเชิญครับ
ค่ะ ก็กลุ่มเราก็คือตอนแรกก็เลี้ยงวัวอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ จะต่อยอดโดยการ กู้ มา120,000ค่ะ ซื้อวัว8ตัว เป็นลูกวัวผสมชาโลเล่5ตัวแล้วก็แม่วัวพันธุ์ผสม3ตัว แล้วก็ พอดีมีแฟนของน้องก็เป็นสัตวบาลอยู่แล้วก็เราจะ เป็นการผสมเองอะค่ะ
ก็สำหรับกลุ่มเราก็ มีการต่อยอดนะคะ เนื่องจากพอเราต้องใช้ ขี้วัวในการ ในสวนปาล์มอยู่แล้วนะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะเอา ขี้วัวที่เหลือเนี่ยไป ขายได้ด้วยนะคะ มีคนก็มาสั่งกระสอบละ40 บาททำให้เรามีรายได้เพิ่มจากส่วนนี้อีกด้วยค่ะ
แล้วเราจะชำระหนี้ไหวไหมครับ
การชำระหนี
เดือนละเท่าไหร่นะของเราตก
้
ประมาณ 5,000 บาทนะ
ก็ ประมาณ 5,000 ก็พี่จะเป็นคนรวบรวมอะค่ะจ่ายเดือนละครั้ง
เดือนละครั้ง
เดือนละครั้งครับ
เลยก็รวบรวมกันทั้ง3คน
ครับ ท่านอื่นล่ะครับมั่นใจไหมครับว่าจะชำระหนี้ได้
ได้ค่ะ
ตามกำหนดนะ
ค่ะ
ท่านนี้ครับได้นะท่านนี้ท่านผู้ช่วยครับ
ได้ค่ะ
น่าจะส่งเสริม
เป็นอาชีพที่น่าส่งเสริมนะครับ การันตีไหมครับว่ากลุ่มนี้จะชำระหนี้ได้ตามกำหนด
ได้ครับผมการันตีครับ
ถ้าไม่ครบตามกำหนดท่านผู้ช่วยมาตามช่วยนะ
ครับผม
โอเค
ได้ครับ
ครับสุดท้ายนี้ครับจะฝากอะไรถึงกรมการพัฒนาชุมชนสักนิดหนึ่งครับ
ค่ะก็ ทางกลุ่มเลี้ยงโคก็ขอขอบคุณกรมพัฒนาชุมชนนะคะที่ให้โอกาสกลุ่มสตรีของเรา ได้มีโครงการดีๆได้ต่อยอดได้พัฒนาอาชีพต่อไปอะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ